สนับสนุนโดย Bene Plus by Benefit Protein โปรตีนดีๆจากพืชผสมไฟเบอร์คูณสอง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PAKARANUM นะคะ แล้วก็พบกับจูเช่นเคยค่ะสำหรับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยเรียกได้ว่าเดือดมากๆค่ะทุกคน ไม่ใช่แค่ที่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ แต่มันรวมถึงต่างประเทศด้วยเช่นกันค่ะ จูคิดว่าทุกคนเนี่ยต้องเห็นสถานการณ์การชุมนุมประท้วงหลากหลายทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศเนปาล ประเทศฝรั่งเศสนะคะ หรือจะเป็นประเทศที่อังกฤษก็ตามนะคะ ก็เรียกได้ว่าโหเดือดจริงๆนะคะ ซึ่งการชุมนุมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสาเหตุหลักๆก็มาจากปัญหาทางด้านการเมืองนะคะ รวมถึงปัญหาทางด้านเศรษฐกิจณตอนนี้นะคะ ที่ทำให้ประชาชนกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่พอใจกับการทำงานของรัฐบาลเลย และที่มากไปกว่านั้นนะคะ การชุมนุมในหลายพื้นที่เนี่ยมันก็ยกระดับความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ มีการปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุมแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ประเทศเนปาลค่ะ โอ้โห คือจูคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเห็นผ่านตาผ่านโซเชียลกันบ้างแล้วเนาะ ทั้งการเผารัฐสภานะคะ การบุกปล้นบ้านรัฐมนตรี หรือการจับตัวบุคคลสำคัญทางการเมืองมาแห่ประจานค่ะ ก็เรียกว่าเป็นภาพความรุนแรงที่พูดตรงว่าเราก็ไม่ได้เห็นกันมานานแล้วนะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ จูก็เชื่อว่ามันก็เป็นการสะท้อนความโกรธเคืองของประชาชนบางกลุ่มนะคะ ที่มีต่อผู้มีอำนาจนะที่มันสะสมกันมานานหลายทศวรรษแล้วค่ะสำหรับเหตุการณ์ที่เนปาลนะคะ จุดเริ่มต้นของการประท้วงครั้งนี้นะคะ มันก็เริ่มมาจากกระแสคำว่า NepoKids หรือ Nepo baby นะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักคำนี้เนาะ คือมันเป็นศัพท์แสลง Nepo เนี่ยมาจากคำว่า nepotism นะคะ ที่หมายถึงการเล่นพรรคเล่นพวก เอื้อประโยชน์ให้กับเครือญาตินะคะ ส่วน Kids หรือว่า baby เนี่ยก็หมายถึงพวกลูกหลานของผู้ที่มีอิทธิพลในวงการนั้นๆ ถ้าอย่างในวงการบันเทิงนะคะ ก็จะเป็นพวกลูกหลานดาราที่ใช้ connection ในการเข้าวงการบันเทิงได้ง่ายๆนะคะ ต่างจากลูกประชาชนทั่วไป แต่ถ้าในทางการเมืองนะคะ ก็จะหมายถึงลูกหลานชนชั้นนำที่ใช้ชีวิตสบายๆด้วยเงินของพ่อแม่นะคะ เอาไว้แซะแบบว่าคนพวกนี้เนี่ยใช้ชีวิตหรูหราร่ำรวยจากภาษีประชาชนนะคะ ต่างจากประชาชนเนี่ยที่ต้องดิ้นรนนะคะ ภายใต้การปกครองจากพ่อแม่ของเด็กพวกนี้นั่นเอง ซึ่งที่ประเทศเนปาลนะคะ ก็มีกลุ่มคนที่เรียกว่า NepoKids เหมือนกันนะคะ ด้วยปัญหาสะสมในประเทศ ก็ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำนะคะ ในขณะที่ประชาชนเนี่ยก็ต้องดิ้นรนหางานทำแล้วก็ต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจที่มันตกต่ำหนักมากๆนะคะ แต่ในทางกลับกันค่ะ พวกลูกหลานนักการเมืองเนี่ยกลับอัพโซเชียลกินหรูอยู่สบายนะคะ แน่นอนว่ามันก็ต้องมีประชาชนบางกลุ่มเนี่ยที่รู้สึกไม่พอใจกับการกระทำแบบนี้นะคะ ประชาชนก็เลยเริ่มปั่นเทรนในโลกออนไลน์ค่ะ โจมตีกลุ่มคนพวกนี้นะคะ และสิ่งที่ทำให้ไฟในใจของประชาชนเนี่ยมันลุกยิ่งมากกว่าเดิมก็คือเมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมาค่ะ รัฐบาลสั่งแบนแพลตฟอร์มโซเชียล ยี่สิบหก รายการด้วยกันนะคะ อย่างพวก WhatsApp Instagram Facebook นะคะ หรือว่า X หรือที่คนรู้จักกันในชื่อของ Twitter เนาะ หรือว่า YouTube เนี่ยก็คือโดนหมดค่ะ ประชาชนก็โอ้โหตกใจหนักมากนะคะ แล้วก็ลุกเป็นไฟจริงๆ เพราะว่าโลกที่มันขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีแบบนี้นะคะ แล้วมาสั่งแบนแบบนี้อีก มันก็เหมือนปิดหูปิดตาประชาชนเลยค่ะ ทำให้คนเนปาลเนี่ยโกรธรัฐบาลหนักมากนะคะ เพราะเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามปิดกั้นสื่อโซเชียล ก็เพื่อขัดขวางไม่ให้เกิดการวิจารณ์แล้วก็ต่อต้านรัฐบาลนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นกระแสความรุนแรงก็เกาะตัวขึ้นค่ะ และเกิดการเป็นประท้วงครั้งใหญ่ที่นำโดยคนหนุ่มสาวหรือว่าคนรุ่น Gen Z นะคะ ซึ่งคำว่า Gen Z เนี่ยก็กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของการประท้วงครั้งนี้ด้วย เมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมานี้นะคะ การประท้วงเนี่ยมันก็ยกระดับความรุนแรงมากขึ้นนะคะ มีผู้ประท้วงเนี่ยเสียชีวิต สิบเก้า รายค่ะ แล้วก็มีผู้บาดเจ็บไม่ต่ำกว่า สองร้อย รายค่ะ บางคนเนี่ยอยู่ในชุดนักเรียนด้วยซ้ำนะคะ มันก็ยิ่งทำให้ความไม่พอใจของประชาชนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่คน Gen Z เท่านั้นนะคะที่ออกมาประท้วงแต่เป็นประชาชนทุกคนออกมาร่วมชุมนุมกันค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่านายกรัฐมนตรีโอลีประกาศลาออกนะคะเพื่อรับผิดชอบแล้วก็ลดแรงปะทะ แต่มันก็ยังไม่ได้ทำให้สถานการณ์เบาลงเลยนะคะ และต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเนปาลที่เผชิญหน้ากับปัญหาทางด้านการเมืองการปกครอง ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะคะ เนปาลก็มีปัญหาแล้วก็ต้องเผชิญกับปัญหาความขัดแย้งอย่างรุนแรงนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ยังเป็นช่วงที่ประเทศเนปาลนะคะยังใช้ระบอบกษัตริย์อยู่นั่นเองเนาะในช่วง สิบ ปีนั้นนะคะก็มีเหตุการณ์ทางการเมืองที่เรียกว่าสับสนอลหม่านค่ะและสร้างบาดแผลให้กับประชาชนในประเทศนะคะหนึ่งในเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็คือการสังหารหมู่ราชวงศ์เนปาลค่ะเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นั่นเองมีสื่อต่างประเทศตีพิมพ์เรื่องนี้ไว้น่าสนใจมากค่ะมีการเขียนระบุว่าท่ามกลางความไม่สงบภายในประเทศนะคะราชวงศ์เนปาลไม่คาดคิดเลยว่าภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่สุดต่อสถาบันกษัตริย์ไม่ใช่ปัจจัยภายนอกค่ะแต่กลับเป็นเรื่องราวที่ถูกซุกซ่อนภายในรั้วราชวังเสียเองนะคะวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งตรงกับวันศุกร์สัปดาห์แรกของเดือนเนาะ ก็เป็นธรรมเนียมของราชวงศ์เนปาลค่ะ ที่มาร่วมรับประทานอาหารมื้อค่ำด้วยกัน วันนั้นที่พระราชวังนารายหิตินะคะ มีราชวงศ์ราวๆ ยี่สิบ องค์มารวมตัวกันนะคะ
องค์ที่เด่นๆก็จะมีสมเด็จพระราชาธิบดีพีเรนทระนะคะ หรือบีเรนดรา องค์กษัตริย์ของเนปาลเวลานั้น สมเด็จราชินีไอศวรรยานะคะ องค์รัชทายาทเจ้าชายทิเปนทระ เจ้าหญิงศรุตีพระราชธิดานะคะ เจ้าชายนิรชันนะคะ พระราชโอรสองค์เล็ก
นอกนั้นนะคะก็จะเป็นสมาชิกในราชวงศ์ที่ล้วนมีบทบาทในการสืบสันตติวงศ์ของเนปาลค่ะ จากคำบอกเล่านะคะ ช่วงเวลาราวๆเกือบสามทุ่มเนี่ยก็มีเสียงปืนดังออกมาจากห้องโถงจัดงานเลี้ยงค่ะดังออกมารัวๆทั้งทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ในวังเนี่ยก็รีบเข้าไปดูในจุดเกิดเหตุแต่ก็ต้องตกตะลึงค่ะเพราะพบองค์รัชทายาทหรือว่าเจ้าชายทิเปนทระนะคะถืออาวุธอยู่สามกระบอกค่ะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือไรเฟิล เอ็ม หนึ่งหกศูนย์ นะคะพระองค์เนี่ยเริ่มเปิดฉากยิงที่พระราชบิดาตามด้วยพระมารดาแล้วก็น้องสาวแล้วก็ตามด้วยน้องชายของพระองค์ค่ะและหลังจากนั้นนะคะพระองค์เนี่ยก็ทรงสังหารสมาชิกในพระราชวงศ์องค์อื่นๆนะคะและสุดท้ายก็ปลิดชีพตัวพระองค์เองค่ะแต่ค่ะทุกคนแต่พระองค์เนี่ยไม่ได้สิ้นพระชนม์ในทันทีนะคะพระองค์ก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลในอาการโคม่าค่ะแล้วก็สิ้นพระชนม์ในเวลาต่อมานั่นเองซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะรวมองค์รัชทายาทแล้วเนี่ยมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสิบองค์ด้วยกันนะคะซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเหตุการณ์สังหารหมู่ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ประชาชนชาวเนปาลที่ช็อกค่ะแต่ทั่วโลกก็ช็อกกันไปหมดนะคะเพราะว่ามันทั้งน่าเศร้าแล้วก็น่าตกใจมากๆนะคะและที่สำคัญเนี่ยไม่มีใครทราบสาเหตุที่แท้จริงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะแต่ทางสำนักพระราชวังก็ได้ออกมาประกาศสาเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งนี้นะคะว่าเกิดจากอุบัติเหตุพระแสงปืนลั่นในขณะที่สมาชิกพระราชวงศ์กำลังร่วมเสวยพระกายอาหารค่ำนั่นเองค่ะและแน่นอนค่ะการที่มีสมาชิกราชวงศ์สิบองค์ด้วยกันนะคะที่สิ้นพระชนม์ในเหตุการณ์นี้และสององค์ในนั้นก็เป็นองค์กษัตริย์แล้วก็องค์รัชทายาทด้วยนะคะมันแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าคนเนี่ยมันก็ยากที่จะเชื่อนะคะว่าเฮ้ยมันจะเป็นแค่อุบัติเหตุจริงๆหรอคือนี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะก็เกิดทฤษฎีสมคบคิดมากมายเลยค่ะว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้องค์รัชทายาทนะคะหรือว่าเจ้าชายที่เป็นทระเนี่ยทรงสังหารครอบครัวตนเองนะคะหลักๆเนี่ยคนก็จะเชื่ออยู่สามทฤษฎีด้วยกันค่ะทฤษฎีแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องของปัญหาหัวใจไม่ได้หมายถึงเป็นโรคหัวใจอะไรแบบนั้นนะคะแต่หมายถึงเป็นแบบเรื่องความรักใคร่อะไรแบบนั้นเนาะซึ่งก็เชื่อว่าองค์รัชทายาทเนี่ยรักชอบกับเดพยานีรานานะคะหญิงสาวจากตระกูลเก่าแก่ซึ่งความรักครั้งนี้เนี่ยเป็นรักที่สมเด็จแม่หรือว่าองค์ราชินีไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมากนะคะเพราะตระกูลทางฝ่ายหญิงเนี่ยเคยมีอำนาจเทียบเคียงในราชวงศ์เลยก็ว่าได้ค่ะก็เลยกลัวว่าถ้าแต่งงานกันไปแล้วนะคะอาจจะมีปัญหาทางการเมืองในรั้วในวังก็เป็นได้นะคะก็เชื่อว่าองค์รัชทายาทเนี่ยทรงไม่พอใจอย่างมากนะคะก็เลยมีปากเสียงกับคนในครอบครัวนั่นเองส่วนทฤษฎีที่สองนะคะก็คือคืนที่เกิดเหตุเนี่ยองค์รัชทายาทดื่มหนักบวกกับเสพกัญชาด้วยนะคะและมันก็มีสารบางตัวที่ไม่สามารถระบุได้นะคะแล้วมันก็มีปัญหาภายในสะสมเกิดขึ้นนะคะจนสุดท้ายเนี่ยก็ระเบิดออกมาค่ะไม่สามารถควบคุมสติตัวเองได้อีกทฤษฎีหนึ่งนะคะหรือทฤษฎีที่สามเนี่ยก็เชื่อว่าพระเจ้าชยาเนนทระนะคะซึ่งเป็นน้องชายขององค์กษัตริย์หรือเป็นอาขององค์รัชทายาทเนี่ยก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์สังหารหมู่ครั้งนี้นะคะซึ่งต่อมาเนี่ยพระเจ้าชยาเนนทระนะคะก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ค่ะหลังจากที่ องค์รัชทายาทสิ้นพระชนม์ไปนั่นเองเนาะแต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าถึงแม้ว่าพระองค์เนี่ยจะได้ขึ้นครองราชย์นะคะก็ไม่สามารถที่จะเป็นศูนย์รวมจิตใจให้กับประชาชนได้เลยนะคะเนื่องด้วยข้อกังขาหลายอย่างนะคะบวกกับสถานการณ์ทางการเมืองตอนนั้นด้วยสุดท้ายนะคะเนปาลเนี่ยก็ได้ยกเลิกระบอบกษัตริย์ไปนะคะและเปลี่ยนมาเป็นสาธารณรัฐในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวเบื้องหลังการเปลี่ยนระบอบการปกครองของเนปาลนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเหตุการณ์ความขัดแย้งในเนปาลเนี่ยมีความสลับซับซ้อนอย่างมากนะคะแล้วก็มีรายละเอียดอีกมากเลยแต่ถ้าถามว่าทำไมจูถึงเลือกที่จะหยิบเหตุการณ์การสังหารหมู่ราชวงศ์เนปาลมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะสาเหตุก็เพราะว่าในอดีตเนี่ยความเชื่อมั่นแล้วก็ความศรัทธาที่มีต่อระบอบกษัตริย์เนี่ยมันสั่นคลอนไปนะคะจนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองค่ะจนราชวงศ์เนี่ยหายหน้าหายตาไปเลยนะคะแต่เนปาลในปัจจุบันนะคะประชาชนปลุกม็อบต่อต้านนักการเมืองค่ะและมีการเรียกร้องให้ระบอบกษัตริย์กลับมาอีกครั้งนะคะก็เป็นที่น่าจับตามองค่ะว่าสุดท้ายแล้วประเทศเนปาลนะคะจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะคะสุดท้ายนี้เรื่องราวอาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างนะคะเนื่องจากไม่ได้มีการบันทึกเนาะหรือรายละเอียดเนี่ยอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนะคะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นคำบอกเล่าเนาะถ้าใครมีคอมเมนต์หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะและในส่วนของคำราชาศัพท์นะคะเอ่อจูอาจจะใช้คำสลับกับคำธรรมดาบ้างนะคะเพื่อความเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วสุดท้ายนี้นะคะถ้าผิดพลาดตรงไหนจูก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราเยอะๆนะคะแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ